การให้อาหารควรทำในช่วงเวลากลางคืน หรือเมื่อสังเกตเห็นว่าโพลิปของปะการังเริ่มยืดออกมา ซึ่งเป็นสัญญาณว่าพร้อมรับอาหารแล้ว วิธีการให้อาหารที่แนะนำคือการใช้หลอดให้อาหาร หรือการ dropper ดูดอาหารที่เตรียมไว้ แล้วหยดลงใกล้ๆโพลิปของปะการังอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ปะการังสามารถจับอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรให้อาหารเป็นประจำทุกวันหรือเว้นวัน เพื่อให้ปะการังได้รับสารอาหารเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตและการรักษาสุขภาพที่ดี เนื่องจากการให้อาหารที่บ่อยครั้งอาจทำให้คุณภาพน้ำในตู้ปลาลดลง จึงควรมีระบบกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพ และทำการเปลี่ยนน้ำบางส่วนเป็นประจำทุกสัปดาห์